Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
รักครั้งแรกเหรอ ก็คงเป็นตอนวินาทีแรกที่ได้เห็นหน้าลูก
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน นี่คือรักครั้งแรกพอดแคสต์ซีซั่น2ที่จะพาทุกคนไปย้อนฟังเรื่องราวความรักของผู้คนใน Gen Y เป็นกล่องเก็บความทรงจำทางเสียง เรื่องราวความรักของผู้คน โดยเจ้าของเรื่องทุกท่านอนุญาตให้เราเอามาเล่าในพอดแคสต์นี้สำหรับ episode นี้อยู่กับดิฉัน เมษา อินทรชิตพรหมสิทธิ์
และดิฉัน รียา ปาริยาขุนวิเศษค่ะ
จาก episode ที่แล้วเราได้สัมผัสกับความรักของคนสองคนที่ผ่านทุกข์ผ่านสุขกันมามากมาย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังมั่นคงกับความรักที่มีให้กันและกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พี่เมษา พี่รียาได้ไปฟังมาแล้ว เป็นความรักของคนสองคนที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ผ่านอุปสรรคมามากมาย เป็นความรักที่เหนียวแน่นและมั่นคงมากพอ จนทุกวันนี้ได้แต่งงานและมีโซ่ทองคล้องใจแล้วหนึ่งคนค่ะ
ช่างเป็นเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจมากเลยค่ะพี่ริยา สำหรับวันนี้แล้วเราอยากให้ผู้ฟังทุกท่านดื่มด่ำไปกับรักครั้งแรกในความหมายที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่รักในวัยเรียน ไม่ใช่รักที่ทำให้หัวใจเต้นเป็นครั้งแรก แต่เป็นรักที่เกิดขึ้นก่อนที่เราจะรู้จักคำว่ารักด้วยซ้ำค่ะพี่ริยาขา
ใช่ค่ะ ฟังแค่นี้ก็รู้สึกเลยนะคะพี่เมษาว่ารักครั้งแรกใน episode นี้ไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่รักที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แต่เป็นรักที่ทำให้หัวใจพองโตขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
โดย episode นี้ถ่ายทอดเรื่องราวของคุณหนึ่ง คุณแม่ลูกสอง ผู้ซึ่งมีรักแรกและรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ ก็คือลูกค่ะ หากทุกท่านพร้อมที่จะดื่มด่ำไปกับบรรยากาศอันแสนอบอุ่นหัวใจ ขอเชิญทุกท่านค่อยๆเปิดพื้นที่ให้กับความรู้สึก และรับฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง กับ My First Love Story ตอน รักที่เปลี่ยนคนคนหนึ่งไปตลอดกาลค่ะ
ก่อนจะพาทุกท่านดำดิ่งไปกับเรื่องราวของความรัก เราต้องขอแนะนำตัวคุณหนึ่งสักครู่นะคะ เดิมทีแล้วคุณหนึ่งเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันอายุ 43 ปี เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เติบโตมาในครอบครัวที่เรียบง่าย ชีวิตไม่ได้หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความอดทนค่ะ
คุณหนึ่งพบรักกับแฟนในช่วงวัยทำงาน เป็นความรักที่ค่อยๆเรียนรู้กัน ไม่ได้หวานซึ้ง ไม่ได้โรแมนติกมาก แต่เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของการดูแลกันและกันค่ะ จนวันหนึ่งความรักนั้นก็พาเธอก้าวสู่บทบาทใหม่ของชีวิตอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ คือบทบาทของคำว่าแม่
ใช่แล้วค่ะ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง คุณหนึ่งค่อยๆเติบโตเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งขึ้น ผ่านความกลัวและความไม่พร้อม จนกลายเป็นแม่ลูกสองที่มอบความรักอย่างเต็มหัวใจ โดยไม่เคยตั้งเงื่อนไขให้กับคำว่ารักเลย และก่อนที่เราจะเริ่มเล่าเรื่องรักครั้งแรกใน episode นี้ พี่เมษาอยากชวนทุกคนลองนึกถึงสิ่งของชิ้นหนึ่ง สิ่งของที่อาจจะวางอยู่เงียบๆในบ้านของใครหลายคน ไม่ใช่ของที่มีราคาอะไร แต่เต็มไปด้วยความหมายสำหรับคนหนึ่ง สิ่งหนึ่งก็คืออัลบั้มรูป อัลบั้มเล่มหนา ปกเริ่มซีดตามกาลเวลา ด้านในไม่ใช่แค่ภาพถ่าย แต่เป็นช่วงชีวิตทั้งหมดของคนคนหนึ่ง ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ จากภาพอัลตราซาวด์ขาวดำ สู่ภาพเด็กตัวเล็กๆ ที่ยังไม่ลืมตาดี ภาพการคลานครั้งแรก การยืนเกาะโต๊ะ ก้าวเดินแบบยังไม่มั่นคง จนถึงวันที่ลูกยิ้มกว้างให้กับกล้อง ด้วยแววตาที่เริ่มเข้าใจโลกมากขึ้น
และคุณหนึ่งยังบอกอีกว่า ทุกครั้งที่เปิดอัลบั้มนี้ เหมือนเปิดดูหัวใจของตัวเองในแต่ละช่วงเวลาค่ะ มีทั้งความตื่นเต้น ความกลัว ความเหนื่อย และความสุขที่ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะมอบให้ใครได้มากขนาดนี้ ภาพบางภาพอาจไม่ชัด ภาพบางภาพอาจถ่ายเอียง แต่ทุกภาพมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือสายตาของความเป็นแม่ที่มองลูกด้วยความรัก และจากอัลบั้มรูปนี้เองทำให้คุณหนึ่งรู้ว่า รักครั้งแรกในชีวิตของเธอไม่ได้เริ่มจากใครสักคนที่เข้ามาจับมือ แต่เริ่มจากใครบางคนที่ยังไม่ได้เอ่ยคำว่ารักด้วยซ้ำค่ะ
พี่เมษาฟังตรงนี้แล้วรู้สึกเลยค่ะว่าอัลบั้มรูปนั้นไม่ได้เก็บแค่ภาพลูกแต่เก็บการเติบโตของหัวใจคนเป็นแม่ด้วยว่าแต่ที่บ้านของพี่ริยามีอัลบั้มรูปเหมือนกับคนหนึ่งไหมคะ
มีนะคะพี่เมษา แต่บางภาพอาจไม่ได้สวยงาม บางภาพก็ไม่ได้ชัดเจน แต่ทั้งหมดนั้นคือความทรงจำที่ยังสวยงามเสมอเลยค่ะ
เรื่องราวความรักของคนหนึ่งเริ่มต้นในวัย 20 กว่าปี เป็นวัยที่ชีวิตกำลังเริ่มต้นเร็วพอๆกับบทบาทใหม่ที่เข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ไม่ใช่ท้องก่อนพร้อม แต่เป็นการท้องเร็ว เร็วกว่าแผนที่วางไว้ เร็วกว่าที่เคยคิดว่าชีวิตจะเดินไปถึงตรงนี้ คุณหนึ่งเล่าว่าวันที่รู้ว่ามีลูก ความรู้สึกแรกไม่ใช่ความกลัว แต่เต็มไปด้วยความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัดขึ้น และในหัวมีคำถามมากมาย ฉันจะเป็นแม่ที่ดีได้ไหม ฉันจะเลี้ยงเขายังไง ฉันจะพาเขาเติบโตในโลกใบนี้ได้หรือเปล่า และในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกหนึ่งที่ชัดมาก คือความรู้สึกว่าตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป หัวใจของแม่ไม่ได้เป็นของตัวเองคนเดียวอีกต่อไปค่ะ
ตลอด 9 เดือนที่ตั้งท้อง คุณหนึ่งบอกว่า ความรักไม่ได้เกิดขึ้นทีเดียว แต่มันค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับอีกชีวิตหนึ่งในท้อง จากการที่เอามือวางบนท้องเบาๆ จากการฟังเสียงหัวใจเล็กๆ ผ่านเครื่องอัลตราซาวด์ จากการนับวัน นับสัปดาห์ ว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่ คอยคุยกับลูกทั้งที่ยังไม่รู้ว่าลูกจะจำได้ไหม และบอกกับลูกว่า แม่อาจจะยังไม่เก่ง ยังไม่พร้อมในทุกเรื่อง แต่แม่จะพยายามเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกเสมอ ในช่วงเวลานั้น คุณหนึ่งเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความรักครั้งแรกไม่จำเป็นต้องเห็นหน้า แค่รู้ว่ามีใครบางคนอยู่ตรงนั้น หัวใจก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะ
พี่เมษาชอบประโยคนี้มากเลยค่ะ แม่อาจจะยังไม่เก่ง ยังไม่พร้อมในทุกเรื่อง แต่แม่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกเสมอ รู้สึกมัน <tsk> อบอุ่นยังไงไม่รู้ค่ะพี่เรีย
ฟังแล้วอบอุ่นมากเลยค่ะพี่เมษา เพราะมันไม่ใช่สัญญาว่าจะสมบูรณ์แบบ แต่เป็นสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันค่ะ
นอกจากนี้ในวันที่คุณหนึ่งคลอด คุณหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเป็นวันที่เจ็บที่สุดในชีวิต แต่เป็นความเจ็บที่ทำให้รู้สึกว่าร่างกายของคนคนหนึ่งสามารถอดทนได้มากกว่าที่คิด แต่ทันทีที่เสียงร้องแรกดังขึ้น ทันทีที่ได้เห็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งออกมาครบ 32 ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ในวินาทีนั้นโลกทั้งใบเงียบลง เหลือแค่ความรู้สึกเดียว คือความสุขที่ล้นออกมาจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ คุณหนึ่งรู้ทันทีว่านี่คือรักครั้งแรกของชีวิต วินาทีที่ได้เห็นหน้าลูกชัดๆเป็นครั้งแรก ไม่ต้องการคำอธิบายใด ไม่ต้องมีเหตุผลใด แค่สบตากับเด็กตัวเล็กๆตรงหน้า เธอก็รู้ทันทีว่านี่แหละคือความรัก เป็นความรักที่ไม่เหมือนครั้งไหนในชีวิต ไม่ต้องใช้เวลาเรียนรู้ ไม่ต้องพิสูจน์ หัวใจเหมือนถูกเปิดออกโดยอัตโนมัติ และยอมให้ใครอีกคนเข้ามาอยู่ตรงกลางโดยไม่มีเงื่อนไขเลยค่ะ
พี่ลียาเชื่อเลยนะคะว่า วินาทีที่ได้ยินเสียงร้องแรก มันต้องเป็นเสียงที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ เป็นเสียงที่ทำให้คำว่าตัวเราเองนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะพี่ริยา
และคุณหนึ่งยังบอกอีกว่า ในวันที่ร่างกายอ่อนแรง ในวันที่ยังงงกับบทบาทของคำว่าแม่ สิ่งหนึ่งที่ช่วยพยุงหัวใจไว้ได้ คือการที่มีใครอีกคนยืนอยู่ข้างๆค่ะ แฟนของเธออาจไม่ได้พูดคำพูดหวานมากมาย แต่อยู่ตรงนั้นในทุกช่วงเวลาสำคัญ คอยจับมือในวันที่กลัว คอยรับฟังในวันที่เหนื่อย และคอยย้ำเสมอว่า เธอไม่ต้องเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบ แค่เป็นแม่ที่รักลูกก็เพียงพอแล้วค่ะ
อืม ช่างอบอุ่นมากเลยนะคะ การมีคนรักที่คอย support ไม่ได้ทำให้ความรักของแม่นั้นลดลงเลย แต่กลับทำให้คุณหนึ่งมั่นใจมากขึ้นว่าการเดินทางครั้งนี้เธอไม่ต้องเดินทางเพียงลำพังและเป็นรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกด้วยค่ะ
โดยลูกของคุณหนึ่งเป็นคนเลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ดื้อ ไม่งอแง เป็นเด็กที่เหมือนเข้าใจโลกเร็วกว่าเด็กคนอื่น โตมาเป็นเด็กที่ค่อยๆเรียนรู้ชีวิตในแบบของตัวเอง อาจไม่ได้เก่งที่สุด ไม่ได้โดดเด่นที่สุด แต่เป็นเด็กที่มีหัวใจอ่อนโยน และรู้จักเห็นใจคนอื่น ทุกช่วงวัยของลูกมีความเหนื่อย มีความท้าทาย แต่ไม่เคยมีช่วงไหนที่แม่ไม่อยากอยู่ตรงนั้นค่ะ
อืมคุณหนึ่งไม่เคยคาดหวังให้ลูกต้องประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องรวย ไม่ต้องเก่งกว่าใคร แค่ขอให้ลูกเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิต รู้จักดูแลตัวเองและไม่ทำร้ายใคร แค่นั้นแม่ก็ภูมิใจแล้ว หวังแค่ว่าวันหนึ่งเมื่อลูกเหนื่อยกับโลก ลูกจะรู้ว่ายังมีแม่คอยเคียงข้างเสมอค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกเลยนะคะพี่เมษาว่าความรักของแม่ไม่ได้หวังให้ลูกเก่งที่สุด แต่หวังให้ลูกอยู่ได้อย่างไม่เจ็บปวดกับโรคมากเกินไปค่ะ
ใช่ค่ะ และนั่นอาจเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเป็นแม่แล้ว
แม่อยากบอกลูกว่า ขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณที่ทำให้แม่เติบโตขึ้นในแบบที่แม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ แม่อาจไม่ใช่แม่ที่สมบูรณ์แบบ อาจพูดแรงไปบ้าง เงียบไปบ้าง หรือไม่เข้าใจลูกในบางวัน แต่ทุกอย่างที่แม่ทำมาจากความรักทั้งหมดนะ
พี่เมษารู้สึกเลยค่ะว่า ความรักในมุมมองของแม่ คือการอยู่ตรงนั้นเสมอ แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น เป็นความรักที่ไม่ต้องการคำขอบคุณ แต่ยิ่งให้ก็ยิ่งรู้สึกว่าหัวใจตัวเองเต็มขึ้นสำหรับพี่เมษาแล้ว ความรักอาจไม่หวือหวาเหมือนวัยแรก แต่เป็นความรักที่นิ่ง อบอุ่น และมั่นคง เป็นความรักที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกวันค่ะพี่ริยาขา
ใช่แล้วค่ะพี่เมษา ส่วนพี่ริยา มองว่าความรักคือการยอมรับ ยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของกันและกันค่ะ เหมือนที่แม่ยอมรับลูก และลูกก็ทำให้แม่ได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้นค่ะ บางทีรักแรกของเราอาจไม่ใช่คนที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรง แต่เป็นคนที่เปลี่ยนความหมายของคำว่าหัวใจไปตลอดกาลค่ะ
ตอนนี้คุณหนึ่งอายุ 43 ปี นิยามความรักของคุณหนึ่ง คือการได้เป็นแม่ การได้มอบหัวใจทั้งดวงให้กับลูก และในขณะเดียวกันนั้น ลูกก็ได้สอนให้เธอรู้จักความหมายของคำว่า รักอย่างแท้จริงค่ะ
และถ้าคุณผู้ฟังกำลังฟัง episode นี้อยู่ บางทีรักครั้งแรกของคุณอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด อาจเป็นใครบางคนที่รักคุณมาตลอด โดยไม่เคยร้องขออะไรเลย ในวันนี้นิยามคำว่ารักของคุณผู้ฟังคืออะไรคะ
ใน episode หน้า เราจะพาคุณผู้ฟัง ย้อนกลับไปสู่รักครั้งแรกในช่วงปี 4 ความรักที่เริ่มต้นจากการทำความรู้จัก ค่อยๆเปิดใจ และตัดสินใจคบกัน แต่แล้วความรักครั้งนั้นไม่อาจเดินไปถึงปลายทางได้ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลง เตรียมหาคำตอบพร้อมกันใน episode หน้าค่ะ กับ My First Love Story Podcast episode ที่ 20 เมื่อความเงียบกลายเป็นการจากลา
และคุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไปของรักครั้งแรก My First Love Story ซีซั่นที่ 2 ซึ่งมีถึง 67 ตอน รวมถึงพอดแคสต์และเนื้อหาอื่นๆ จาก Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook CMU Together พบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ รักครั้งแรก My First Love Story พอรักครั้งแรก ลืมยากที่สุด
Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน